สวัสดีนะคะ สมาชิกที่นี่มีรักทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆ เช่นเคยนะคะกับ episode นี้ ใครที่ยังโสดนะคะ ขอเสียงคนโสดหน่อยกับ 3 เทคนิคนะคะ โสดยังไงให้สนุกแล้วก็เลอค่า ทำไมถึงต้องสนุกแล้วก็เลอค่าไปกับชีวิตคะเพราะว่าที่แท้จริงนะคะคำว่าเลอค่านะคะ ไม่ใช่องค์ประกอบแค่จะมีสิ่งของนะคะ ที่เป็นคุณค่าที่มนุษย์ให้คุณค่าแต่คำว่าเลอค่าคือข้างในแล้วก็วิธีการเป็นของเรานะคะ ที่เราเติมคุณค่าให้กับตนเองทุกๆวัน เพราะฉะนั้นนะคะ3เทคนิคนะคะ รู้ว่าชีวิตนะคะ โสดที่สนุกแล้วก็เลอค่าต้องทำยังไง ข้อ1นะคะ คุณต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตนเอง เพราะว่าเป้าหมายนี่แหละค่ะจะเป็นหมุดหมายนะคะ ของชีวิตทำให้เราเติบโตแบบมีคุณค่าแล้วก็สง่างามแล้วก็สนุกทุกๆวันนะคะ อย่าลืมตั้งเป้าหมายนะคะ ของคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งเป้าหมาย คุณจะรู้ว่าตนเองนะคะ จะเดินไปทิศทางไหนหมุดหมายในชีวิตนะคะ คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เพราะคนแบบนี้แหละค่ะจะเลอค่าแล้วก็ทรงพลังในความโสดนะคะ 2. mindset ชีวิตที่เราปรารถนา คือ mindset สิ่งที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนะคะ คืออะไรบ้าง เทคนิคของลีเลยนะ คือการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เสพพอดแคสต์ดีๆนะคะทำให้ตนเองพัฒนาขึ้น เวลาที่เราจดจ่อหรือว่าพัฒนาเราจะสนุกนะคะ เมื่อเราสนุกกับชีวิตนะคะ ความเลอค่า ความมีคุณค่า จะอยู่ในแวดล้อมของเราเอง แล้วก็3นะคะ คือสุขสงบกับตนเองให้ได้ เพราะพลังของความสุขสงบนี่แหละค่ะ จะทำให้เรานะคะ มีพลังชีวิต เพราะพลังชีวิตสำคัญมากในการสร้างไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ3เทคนิคนะคะ ที่คุณลองเอาไปทำดูนะคะ จาก ที่ลีทำให้กับตัวเองทุกๆวัน แล้วคุณจะเห็นความสนุกนะคะ ความเลอค่าในชีวิต โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกเลยนะคะ แล้ว The Law of Attraction นะคะกฎแรงดึงดูดจะดึงดูดคนที่คุณเป็น เมื่อคุณสุขสนุกแล้วก็เลอค่ากับชีวิตได้ แล้วคนที่เป็นแบบคุณ จะไม่เข้ามาหาคุณได้ยังไงคะ แล้วก็เช่นเคยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ฟังมาถึงจุดนี้ ไม่ว่าวันนี้นะคะอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราท่านทุกคน ขอให้ทุกคนอย่าเสียสมดุล เพราะอะไรละเกิดขึ้นแล้ว All is well เพราะที่นี่คือที่แห่งรัก แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับ episode นี้ขอบคุณมากๆค่ะ